สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับยูมาริกานะคะ ก็หลังจากห่างหายไปนานเลยนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ ปีนี้กลับมาแล้วค่ะ ก็ช่วงก่อนที่จะมีโควิดนะคะแล้วก็ก่อนปีใหม่เนี่ยเรากับเพื่อนๆนะคะ ก็ได้จัดปาร์ตี้นะคะ ฉลองทั้งวันคริสต์มาสนะคะ ปีใหม่นะคะ แล้วก็วันเกิดของทั้งสามสาวกันด้วยนะคะ ซึ่งจะมีป้าตุ๊กนะคะแล้วก็มีแพรวนะคะแล้วก็จะมีมาบ้าบู ก็ทั้งสามคนนี้นะคะ เราจัดวันเกิดให้นะคะ ทั้งสามคนเลย พร้อมๆกันนะคะ กับการจัดวันปีใหม่นะคะ ก็ต้องขอเล่าไปก่อนนะคะว่าทางกลุ่มเรานะคะ ก็จะมีการจัดวันเกิดให้เพื่อนๆกันอยู่แล้วนะคะ และปีนี้นะคะเราก็คิดว่าถ้าเราจะจัดแบบเดิมๆในห้องของเพื่อนๆเอง มันก็จะดูแบบว่าอึดอัดแล้วก็ไม่ได้บรรยากาศใช่ไหมเราก็เลยเราก็เลยคิดกันว่าปีนี้นะคะ ปีที่แล้วนะ เราจะไปจัดกันในกรุงเทพนี่แหละค่ะ เราก็เลยไปหาโรงแรมค่ะที่เราจะไปจัดงาน เราจะไปรวมตัวกันที่นั่นได้นะคะ เราก็ต้องราคาประหยัดด้วยนะคะ เราก็เลยไปเจอโรงแรมโรงแรมนึงมาย่านรัชดานะคะ ซึ่งเป็นย่านที่มีรถไฟฟ้า แล้วก็เดินทางเข้าถึงง่ายนะคะ เราก็เลยลองเข้าไปดูนะคะ และช่วงนี้ช่วงที่เราจองนะคะ มันก็จะมีโปรโมชั่นนะคะของไม่สิ มันก็จะมีของรัฐบาลอะเราเที่ยวด้วยกัน มันสามารถใช้ส่วนลดได้นะคะ ชื่อว่าโรงแรมอามันตาโฮเทลแอนด์เรสซิเดนซ์ค่ะ ซึ่งเราคิดดูแล้วนะคะว่าพวกเราทั้ง เจ็ดแปด คนเนี่ยก็จะมารวมตัวในห้องนี้กันได้แน่นอนนะคะ ไม่อึดอัดนะคะ เปิดห้องกันไปเลยนะคะ และก็มารวมตัวกันอยู่ที่ห้องยู เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่าค่ะว่าโรงแรมน่าอยู่ขนาดไหนนะคะ และทำไมยูถึงเลือกที่จะให้เพื่อนๆนะคะ มาอยู่รวมกันที่โรงแรมแห่งนี้ค่ะ ที่โรงแรมอมันตาโฮเทลนะคะ เปิดเข้าไปแล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยค่ะว่าโรงแรมอ่ะมีการจัดเป็นสัดส่วนนะคะ และในห้องอ่ะก็จะมีห้องครัวนะคะ ห้องนั่งเล่น ห้องนอน แล้วก็ห้องน้ำนะคะ แถมมีอ่างอาบน้ำอีกด้วย คือห้องอ่ะกว้างถึง ห้าสิบสี่ ตารางเมตรเลยนะคะ เราก็คิดว่าเออมันเหมาะมากนะคะสำหรับการที่เพื่อนๆได้มาพักผ่อนนะคะ ในราคาที่ถูกนะคะ แล้วก็จับต้องได้ภายในกรุงเทพนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นโรงแรมที่ติดรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะคะศูนย์วัฒนธรรมก็คือลงมาเนี่ยก็สามารถที่จะไปเอสพลานาดหรือว่าไปเซ็นทรัลพระรามเก้าได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆตื่นเช้ามานะคะ สามารถที่จะเดินทางไปทำงานได้อย่างสะดวกอีกด้วยนะคะ ก็เลยโอเคเลือก booking โรงแรมที่นี่เลยนะคะ ซึ่งไกลมากแล้วก็ถูกมาก เพราะว่าตอนนั้นนะคะก็ใช้ส่วนลดนะของเราเที่ยวด้วยกันด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เลยได้ส่วนลดกันไปเต็มๆเลย ราคาจองตอนนั้นนะคะ อยู่จอง หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทนะคะจำราคาก็จะไม่แรงมากนะคะ ซึ่ง พูดซึ่งเยอะมาก ซึ่งการจัดวันเกิดนะคะของทั้งสามคนนี้นะคะ มันแฮปไปสองรอบทุกคน เพราะว่าเราอะแฮปป้าตุ๊กก่อน เพราะว่าป้าตุ๊กเป็นคนที่แบบว่าลำใหญ่มาก คือแบบกลัวเพื่อนไม่รัก กลัวเพื่อนไม่จัดวันเกิดให้ แล้วก็กลัวเพื่อนแบบว่าทิ้งเทอะไรอย่างเงี้ย ไม่ซื้อของขวัญวันเกิดให้นางอะไรอย่างเงี้ย นางก็จะมาวุ่นวายกับหลายๆคนมากเลย คือแบบไม่เซอร์ไพรส์เลยอะ ซึ่งเราก็จัดให้เลยจ้า เราก็แกล้งนางเลยจ้า คือซื้อเค้กที่แบบก้อนเล็กๆอะทุกคน ก้อนเล็กๆแบบก้อนละสามสิบบาทนะคะมาให้นาง แล้วก็ซื้อของที่นางอยากได้อะที่มันเป็นแบบน้ำหอม น้ำหอม น้ำหอมแบรนด์เนมอะแต่เป็นน้ำหอมแบบแบ่งขายอะเอามาให้นางในของขวัญวันเกิดนะคะ ไปดูปฏิกิริยากันค่ะว่านางจะทำหน้ายังไงบ้าง ไปดูค่ะ
Day to you.
เข้าไป
ไม่มีเทียนนะมึง
เข้ามาเข้ามา
Birthday to you อวยพรกูด้วยอวยพรกูด้วย
เดี๋ยวเปิดไฟค่ะ
ไม่มีเทียนนะ
Birthday to you.
มึงหลานหลาน
มึงหลานทำหน้าทำหน้า
คุณทุกทุกคน
นี่คืออะไรอ่ะบ้าหอเปล่า
ของขวัญ
โอ้ยขอบคุณค่ะ นี่ป้าชื่ออะไรลูก ป้าชื่ออะไรลูก ป้าจูขอบคุณค่ะ
จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บได้ไหมคะ
ขอป้าก่อนป้าอยากกินมาก
อะไรนะคะ กินได้
บอกป้าแกะของขวัญเร็ว
เอาป้าแก่เร็ว
ให้ป้าดึงอุ้ยกูกูดีใจ
ยู
เอาดีใจอะไร
จังเลย
เร็วๆหลาน
อ่ะ
เพื่อนจัดให้กูอ่ะอีกามันจัดให้กูแล้ว
หลานเหรอ เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอมึงไม่เคยโดนจัดให้เหรอ
กูจัดให้มึงแล้ว
น่าสงสารเนาะ
ตื่นเต้นนะ
เอาเร็วๆเค้กสามพันมึงกำลังจะละลาย
เร็วๆเค้กสามพันมึงเนี่ย
ของที่มึงอยากได้เลย
เออ
ตื่นเต้นแน่เลยอ่ะ
แม่อะไรมาแกะกันโอเคไหมคะลูกเนาะแกะกันเนาะโอ้ยตายตายตายป้าก็
ไหนไหน
ขอด้วยนะ
ตื่นเต้น
กุชชี่ปะคะ
หยิบแป้ง
อะไรอะ นั่นคืออะไรคะ
กูจะบอกว่ามีเป็นแบบเป็นล็อตเลยมันมาขายใต้ตึกกูอะไรสามอันร้อย
อุ้ย
เพื่อนเอาเงินไปจ่ายค่าห้องหมดแล้ว
เออมันหมดแล้วมึง
เพราะว่ากูเจอของปลอมด้วยที่มันเอาของคนมา จ่ายมาซื้อสามอันร้อย
อันนี้เป็นของปลอมไหมวะ
อันนี้ก็
เฮ้ย กูมั่นใจว่านี่ของแท้ สั่งจากพี่คนที่
อันนี้แท้อยู่
ไหนไหนขอฉีด
ใส่อะไรนะ
เออ
มองเล่ยะ
สั่งจาก พี่ที่รู้จักเลยนะเว้ย
มา มองมองเต็งมองมองเต็ง
มึงไม่เคยรู้จักเหรอแป้งเย็นมองเล่
เพราะว่ามันมีของมาขาย
รู้จักรู้จัก
ยะ
มันเอามาขายสามอันร้อย
คนแก่ใช้
ป้าป้าขายอะไรอ่ะป้า ป้าขายอะไรน่ะ
ไหน
ยีบแซงเพื่อนให้ยีบแซงเดี๋ยวขวดใหญ่ก็มา
เอาให้ป้าอีกอันหนึ่ง
ขวดใหญ่มาจากไหน
มาจากไหน
สุดเลยอ่ะ
สุดเลยอะ
แถวนี้เพลง
อันนี้กลิ่นนู้นกลิ่นกลิ่น
หลายคนคงสงสัยนะคะว่าเราหันข้างทำไม เพราะว่าการที่มันโฟกัสหน้าเต็มๆแบบนี้ทุกคน ถ้าหันหน้ามันจะรู้สึกว่าหน้าบานไง เราก็เลยต้องหันข้างเพื่อให้มันรู้สึกว่าหน้ามันมีมิติไง มาต่อค่ะ หลังจากที่เราเซอร์ไพรส์รอบแรกไปแล้วนะนางเชื่อสนิทใจเลยค่ะทุกคนว่าเราอะ happy birthday นางจริงๆแล้วนะคะ ได้ของขวัญแบบนั้นจริงๆนะคะ พอ happy birthday เสร็จนะคะ เราก็ไปนั่งทำของกินกันค่ะ โดยที่เราอะก็จะมีผักนะคะ มีหมู มีไก่ มีปลาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ไปดูกันค่ะว่าบรรยากาศในการกินของเรานะคะ จะเป็นยังไง และขาดไปไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือส้มตำไก่ย่างนะคะ ไปดูกันค่ะ ที่ยูต้องมานั่งเล่าแบบนี้นะคะ เพราะว่าตอนนั้นนะคะที่ทำคลิปไว้อะคือยูไม่ได้มานั่งพูดอะไรแบบนี้เป็นช็อตๆนะคะ ก็เลยอยากจะมานั่งอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะคะ ว่าเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
เอาอะไร อะไรครับ เดี๋ยวร่วง ป้าแพรว มาเร็ว
ได้อยู่ได้อยู่
ป้าแพรวป้าแพรวนั่นไงป้าแพรว แพรว น้องถามว่าป้าแพรว
บายบายกล้องหน่อยแล้วบายกล้องบายกล้อง
ไปกล้องไปกล้อง
บายกล้อง
ไปกล้อง
อันนี้พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงใช่ไหม
บ๊ายบายใช่
อันนี้มาเอาอันนี้มาเป็นพี่เลี้ยงค่ะ
มาเอ็นน้องมิว
อันนี้มาเอ็นค่ะเด็กเอ็น ส้มตำอยู่จ้า นี่เลยจ้าขาดปลาร้าไม่ได้จริงๆ
ยืดจ้ะ
โอ้ย ป้าไปนั่งให้กูไปไปนั่งให้เรียบร้อย
ไม่หมดเลยผักยังมีตั้งเยอะ
ป้าอีกก้อน
มึงจะแดกอะไร
กินแบบแชมเปญ
จิ้มจุ่มเลยจ้ะ
มาถึงธีมวันคริสต์มาสของเรากันแล้วนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะอยู่จัดก่อนวันคริสต์มาสนะคะ ก็เลยมีธีมกันนะคะในการจัดนะคะใส่ชุดที่เป็นชุดแบบเสื้อเหมือนเสื้อกันหนาวนะคะ มีสีแดงกับสีขาว ซึ่งสั่งมาจาก Shopee ราคาตัวละหนึ่งร้อยเก้าบาทเองนะคะ ถูกมากๆ เราก็เลยโอเค
วันนี้เราจะไปเต้น เสร็จหรือยังคะ กูเสร็จแล้วเนี่ย โอ้โห เร็วป้า
วันนี้เราจะไปเต้นกัน ต่อไปก็จะเป็นการ happy birthday ของจริงกันแล้วค่ะ ซึ่งเค้กที่เราจะมา happy birthday นะคะ เป็นของร้านโบเค้กนะคะ แล้วตอนที่เราปิดไฟ happy birthday นะคะป้าตุ๊กค่ะเขาก็คิดว่าเราอ่ะไป happy birthday บูหรือแพลอะไรสักคนนึงนะคะ เพราะว่าตอนนั้นนะเขาถ่ายรูปกันอยู่ในห้องน้ำใช่ไหม แล้วเราอ่ะก็เอาเค้กเข้าไป ปิดไฟแล้วเอาเค้กเข้าไป คือนางก็เชื่อสนิทใจเลยว่าคงไม่ได้ happy birthday นางแน่นอน เราก็เลยเอาเข้าไป นางก็เลยผลักบัวเข้ามาบอกเนี่ยวันเกิดเนี่ยเนี่ยวันเกิดเนี่ยอะไรเงี้ย ยูก็เลยพูดว่าไม่ใช่นะคะวันเกิดแกนั่นแหละ ทั้งสามคนเลยนะคะ ก็เลยได้ happy birthday ทั้งสามคนเลย ในช่วงตอน ในช่วงตอนนั้นนะคะ
มึงอ่ะ มึงอ่ะ กู
เอาเหรอ
สั่งเค้กให้ตัวเองเหรอสรุป อ่ะเถอะ
เธอค่ะ
อ่า
เรียกก็นึกว่าไฟ ขอเป่าขอเป่านะคะ
โอมขอให้มีผัว
ขอเป่านะคะมีคนมา
มีคนจองเปล่าแล้ว โอมขอให้มีผัว
มาเป่า โอมขอให้มี ค่ะ
Birthday to you
เขินจัง โอมขอให้มีผัวให้มี
อ่า
เห็นเละเทะป่ะวะ
อันนี้คือกูถ่าย story นะ
อะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ
ถ่ายแล้วส่งมา
ขอให้มีผัวนะคะ
ขอให้มีผัวนะ
แล้วก็มีเด็กน้อยค่ะ ซึ่งเป็นลูกของกลุ่มในเพื่อนอยู่นั่นเองนะคะ ชื่อว่าน้องมิวนะคะ ก็มาช่วยป้าๆทุกคนเป่าเค้กนะคะ ซึ่งคำคำที่มิวมิวเป่านะคะ มันมันเป็นคำที่แบบไม่น่ารักเลยสำหรับเด็กๆนะคะ แต่ว่า มิวก็ได้เป่าไปแล้วนะคะทุกคน
แล้วมึงดูชื่อเค้ก
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
หญิง คนที่เป่านั้นจะได้พร
อยากเป่าของป้า ร้องเองเป่าเอง
จบยังจบยัง
เดี๋ยวโตขึ้นจะคืออะไรฉัน
Happy birthday to you
พอเถอะลูกมันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
อ่าให้แหละ
คิวเพชร
คิวเพชร
นี่ไง
มิวหงุดหงิดใช่ไหมลูก
อุ้ยแม่งหลายห่อ
อะไรวะ
มิวได้แล้วนะ
น้องมิวได้แล้ว
สบู่บ้านมึง
โอ้จ้า
สบู่จ้า เบาเบา เบาเบาๆ เพื่อนคือจนหมดแล้วล่ะ
วายย่อ
ทุกงาน
เพื่อนกรอบ
แต่ข้างในเป็นไรไม่รู้นะแต่
เออข้างในเป็นไรไม่รู้
แต่ขอยืมคนอื่นนะ
ดูหลานตกใจหมด
แบบว่าโอ้โหหลานตกใจจนไม่รู้จะตกใจไง
หลานถึงซับป้าไปหมด อันนี้มันเกิดใหญ่
เดี๋ยวใจเย็น
เดี๋ยวรอใจ
แล้วดูขวดเขาดูขวดนะคะรู้รามาเห่าไหมคะ
ใช่ของจริงป่ะ
ของจริงป่ะ
ของแท้
ของแท้ล่ะ
โอ้ย
ว่ากูซื้อกอล์ฟเกรดเอ
มาแน่นอน
แกต้องผู้ผู้คนให้นะต้องหลง
เออต้องเป็นผู้คน
อุ้ยของอุ้ยขอบคุณเพื่อนทุกคน
แกะไปแล้ว หยิบมาดีๆค่ะ
เบาๆนะคะ
อันนี้คือ
ขอทำเหรอ
ต่อขนตา
แล้วคืออะไรคำว่าอะไรอ่ะ
อยากได้ไง
คำว่าอะไร
มันเป็นต่อขนเอ้ยมันเป็น voucher ต่อขนตา
วอเชอร์กูเองนี่แหละ
สุดยอดอ่ะเพื่อน
กูเป็นเองนี่แห
เราทำเอง แต่ได้จริง
ได้จริง
อ่ะแล้วคำว่า together อ่ะ
ไม่อันนี้
ทำเอง
อ๋อ
มันเป็น voucher ปลอม แต่ว่าแต่ว่า
เราเอาไปใช้ไงอ่ะ
ก็แจ้งชื่อ
อ่าอ่าอ่าเมลเมลซื้อให้จ้า
ไม่แค่แจ้ง
เชอร์ก็
เหลือเปอร์เซ็นต์เดียว
เพราะว่าพี่แชมป์จะขอดู
เขาไม่รู้แกงเขาไม่รู้
ไปไหนลูก
ของแพลวนี่ก็ง่ายแสนง่าย
เครื่องสำอาง
ง่ายๆนะ
เครื่องสำอาง
ว่าต้องเป็น voucher เพราะว่ามันโทรมาถาม บอกว่ากูอยาก
ฉีดโบแน่เลยกูว่า
อะไรอ่ะ
ทำหน้าใหม่ทั้งหน้าเลยค่ะ
อะไรอ่ะ
ช่วยแกะออกเพราะว่า
เร็วเร็วเร็ว
กูรู้แหละเป็นคอร์สทำหน้าใช่ไหม คอร์สฉีดผิวจ้ะอุ้ยจริงป่ะจริง โอ๊ยกราบคนมันจะข่าวแล้วเพื่อนจะข่าวแล้วเพื่อน
ครึ่งหลอด
ข่าวแล้ว
ไปจุ๊บจุ๊บไปจุ๊บจุ๊บป้าแล้วจุ๊บจุ๊บ ถ่ายสวยๆไปเอาลูกโป่งมาให้ป้าอันหนึ่งไปเดี๋ยวเอาลูกโป่งมาให้ป้าอันหนึ่งไป
เนี่ยเรียกป้ากลัว
ก็อยากให้ทุกคนนะจะจะบอกว่าคอยติดตามคลิปนะยูไม่ค่อยลงคลิปเลยนะแต่ก็ก็หลังจากนี้จะพยายามลงคลิปให้เยอะขึ้นนะคะ พยายามจะนำเรื่องนู้นเรื่องนี้มารีวิวให้เยอะขึ้นนะคะ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ซึ่งใครจะหาสาระจากคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่ได้นะคะทุกคน ยังไงก็ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันในคลิปคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ